สวัสดีครับวันนี้ผมช่างหลังนะมาอยู่ที่ช็อปลายไทยกีตาร์นะจะมาหา ช่างทำกีตาร์ผู้หญิงสาวสวยที่สุดในประเทศไทยจริงหรือไม่ไปหาเลยฮะน้องเฟิร์นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเช็คความเรียบร้อยค่ะ
เช็คความเรียบร้อยนะโอ้โหนี่กีตาร์ช็อปลายไทยนะไม้คิ้วฮอกกานีนะ
ค่ะ
สวยมากเลยครับ น้องเฟิร์นครับขออนุญาต นั่งคุยด้วยได้ไหมฮะ
ค่ะ
ได้ครับ ผมเรียกน้องเฟิร์นแล้วกันนะไม่เรียกช่างเฟิร์นแล้วกันแต่ว่า
ค่ะ
น้องเฟิร์นเนี่ยเป็นช่างทำกีตาร์ผู้หญิงสาวสวยที่สุดในประเทศไทยอันนี้พูด over ไหมฮะ
น่าจะเพราะว่ามีคนเดียว
<laughs> เพราะมีคนเดียวนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็มีคุณแม่ด้วยคุณแม่ที่เป็นช่างอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมีช่างผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้นะในประเทศไทยแต่ไม่ค่อยเห็นงั้นถามก่อนว่า เป็นผู้หญิงสาวสวยเนี่ย มาทำกีตาร์ได้อย่างไร
ก็เริ่มจากชอบงานฝีมือก่อนเลยค่ะเริ่มจากชอบงานฝีมือก่อนแล้วทีนี้ คุณพ่อกับคุณแม่เขาทำอยู่แล้วหนูก็เลยเข้ามาเพื่อช่วยเขาเลย เราก็ชอบอยู่กับแบบอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
คือหมายถึงว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วตั้งแต่เด็กเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำกีตาร์มาอยู่แล้วคือช่างเอ๋กับพี่ต้อม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดความชอบงานด้านฝีมือ
ค่ะ
ก็เลยเข้ามาช่วยแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ เริ่มจับกระดาษทรายจริงๆเลย คือเริ่มจากขัดน้ำก่อน แต่ก่อนคุณพ่อเขารับงานซ่อมอย่างเดียว งานทำสี หนูก็ตอนนั้นน่าจะประมาณ14อายุ14
แล้วตอนนี้ฮะ
ตอนนี้อายุ29แล้วค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่เนี่ย14 29 15 ปีได้ไหม
ประมาณนั้นค่ะแต่ว่า
ประมาณ 15 ปีนะท่านผู้ชม
เริ่มทำจริงจังก็คือ5-6 ปีประมาณนั้น
5-6 ปีหลังนี่คือจริงจังแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะผมถามนิดเดียวคือความเป็นผู้หญิงเนี่ยความสวยงามถูกไหมฮะคือผมเป็นช่างเนี่ยเวลาผมโพสต์รูปทำกีตาร์หรือไปอยู่ในช็อปเนี่ยผมมักจะแบบ action สร้างภาพให้มันสวยงามแต่เวลาจริงๆเราทำเนี่ย ฝุ่น
ค่ะ ใช่
สี
ค่ะ
ไม่ห่วงสวยเลยฮะ
ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าชอบอยู่กับงานแบบนี้อยู่แล้วคือไม่ชอบงานที่แบบว่าต้องนั่งทำห้องแอร์นั่งสบายๆอย่างเงี้ยไม่คือไม่ได้ชอบสไตล์นั้นเราชอบแบบบูบูลุยๆอยู่แล้วค่ะ
อ๋อชอบงานพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เอาละฮะแล้วประสบการณ์ในการทำกีตาร์มาเนี่ย มีกีตาร์ตัวไหนที่แบบทำแล้วรู้สึกประทับใจที่สุด
จริงๆก็ประทับใจทุกตัวนะคะเพราะว่าเราทำออกไปแล้วบางทีเห็นงานมันเสร็จออกมาแล้วอะ เราแบบ ภูมิใจภูมิใจที่มันออกมาสวยออกมาดูดีในมุมมองของเราอย่างเงี้ยค่ะ
คือท่านผู้ชมครับน้องเฟิร์นเนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวกับช่างเอ๋แล้วก็พี่ต้อม คือมันเป็นความไม่รู้ผมรู้สึกเองหรือเปล่าความยากนะที่ลูกอ่ะจะมาทำธุรกิจเดียวกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ในบ้านเดียวกันทำงานด้วยกัน งั้นต้องขอบคุณช่างเอ๋กับพี่ต้อมด้วยนะที่เป็นแบบอย่างที่ดีถามตรงๆเขามีขู่บังคับให้มาทำไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสมัครใจมาทำเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
และได้ข่าวว่าเคยทำกีตาร์ custom เสร็จไปแล้ว1ตัว
ใช่ค่ะ
ขายตัวเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นออกไปที่ประมาณ90,000ค่ะ
90,000 บาทตัวแรกขายได้ 90,000 บาทท่านผู้ชมผมขายได้ 12,000 บาท
ค่ะ
โอ้โห 90,000 บาทและมีออเดอร์ตัวที่2หรือยังฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นตัวที่สองค่ะ
ใครสนใจนะครับสามารถโทรมาสั่งได้ที่เบอร์
0617586029ค่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่น้องเฟิร์น
เริ่มที่ประมาณ45,000
45,000 บาทนะ
ค่ะ
และสามารถไปติดตามน้องเฟิร์นได้ใน TikTok
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วก็ในเพจอะไรนะฮะ
ช่างเฟิร์นค่ะ
เพจช่างเฟิร์น Facebook นะ
ก็มีทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็เป็นเพจของ Facebook ใช้ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ครับถามกลับมาฮะไอ้กีตาร์ตัวนั้นที่ทำไป custom เนี่ยทำเองทั้งหมดไหม
ทำทั้งหมดค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะและได้ข่าวว่าตอนนี้ก็มีแฟนกำลังจะแต่งงานปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเอาแฟนเนี่ยมาทำกีตาร์ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาชอบเหรอฮะ
เขาชอบค่ะชอบเหมือนกัน
แล้วแฟนอยู่แผนกอะไรฮะ
อยู่เป็นลูกมือหนูค่ะ
เป็นลูกมือ <laughs> เป็นลูกมือทำอะไรบ้างฮะ
ทำตั้งแต่งานสีก่อนค่ะแล้วก็ตอนนี้เริ่มให้เข้ามาทำงานมุกช่วย
อ๋อแล้วก็เริ่มสร้างเป็นกีตาร์เป็นธุรกิจครอบครัวไป
ใช่ค่ะ
ผมอะนะแบบคาใจมากเลยนะเพราะว่าช่างผู้หญิงเนี่ยที่แบบโอเคหน้าตาแบบยังสาวยังสวยแต่มาทำงานพวกนี้คือผมเคยมีน้องคนหนึ่งนะแบบเขาทำงานกับผมนะและเหมือนเขาแพ้พอแพ้ปุ๊บเนี่ยสิวเสวขึ้นเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้งั้นนี่คือช่างเฟิร์นนะครับและผมเชื่อว่าช่างเฟิร์นมี
ค่ะ อืม
ผลงานที่ละเอียดในการ ฝัง inlay สร้างกีตาร์ custom
ค่ะ
เพราะผู้หญิงค่อนข้างจะละเอียดกว่าผู้ชายเป็นไปได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นไปได้นะ
ใช่
เอาล่ะนี่คือน้องเฟิร์นนะครับ สุดท้ายอยากให้น้องเฟิร์นเนี่ยก่อนที่ไปสัมภาษณ์ช่างเอ๋กับพี่ต้อมแม่กับคุณพ่ออยากน้องเฟิร์นเนี่ยให้กำลังใจสำหรับช่างคนใหม่ๆที่เขาอยากจะทำกีตาร์เนี่ยอยากจะเริ่มต้นเนี่ยให้กำลังใจเขาหน่อยครับ
ก็คือเริ่มจาก ทำใจก่อนเลยว่ามันหนักมันเหนื่อยแน่นอน แล้วก็ ให้แบบฝึกเยอะๆอะค่ะฝึกเยอะๆคิดซะว่าแบบเราแบบ เราไม่ได้ว่าเราเก่งมาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยเราต้องเริ่มฝึกจาก ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่ากลัวงานยาก อย่าไปกลัวงานยากค่ะถ้ายิ่งยากเรามันยิ่งเป็นการฝึกเราให้เราแบบเก่งขึ้นเรื่อย
อย่ากลัวฝุ่นด้วยนะฮะ
ๆใช่ค่ะ
วันนี้ผม
ฝุ่นนี้ต้องเจอแน่นอนใช่
ต้องเจอแน่นอนนะฝุ่นและฝุ่นสีอีกพวกนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็โอ้โหนี่ก็ shop แบบสุดยอดมากเลยนะฮะแล้วก็นี่เป็นช่างเฟิร์นช่างผู้หญิงคนแรกในประเทศไทยสาวสวยนะที่ทำกีตาร์ custom ถูกไหมฮะก็เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยผมจะขออนุญาตไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่หน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเฟิร์นมากครับ